รู้จักไหมรู้จักไหม อันนี้รู้จักไหม รู้จักเรื่องอะไรเรื่องอะไร เงียบเรื่องอะไร
ฮะ
เรื่องอะไรอันนี้เรื่องอะไร
อันนี้อ่ะ
เออ
ไม่รู้
ไหนบอกรู้จักไงโอ้
อะไรอะรีโท
ดีโทเลยเหรอรีซีโร่รีซีโร่
รีโต้ รีโต้ ไม่ใช่ทีเหรอเป็นตัวทีไม่ใช่
มันมันอันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่น รีซีโร่
ภาษาอังกฤษไหมเหรอ
ไม่ไม่รู้อะ ไอตัวเนี้ยญี่ปุ่นแต่ R R E
อ๋อ ใช่ใช่อ๋อญี่ปุ่นแต่ว่ารีเหรอ
อ่านว่ารีซีโร่มันคืออนิเมะหนึ่งเรื่อง
ผมรู้ว่าคุณก็ตัดออกอยู่แล้ว
อันนี้ อนิเมะไม่ตัดอันเนี้ยผมจะชอบมาก เล่นอะไร คนที่ชอบให้คนที่ชอบ เลมกับเพมิเลียเนี่ย ใช่ใช่
คนดูอยากรู้หรือเปล่า
คนดู เออคนดูอยากรู้หรือเปล่า โอ้ไปไปไปตัดตัดตัด ตัดไหมไม่ตัด ไม่ตัดหรอกนะ
ผมสี่สี่ยังไงล่ะ
ไม่ตัดหรอกนะ
จั่ว
อะไรมากเนี่ยอะไรมากมาย
ผ่านเลย
เอ้ย
เข้า
ผมแพ้แน่ผมไม่ให้หรอกผมหยอกเล่น
เอ้าเกินเหลี่ยมจัด
โทษโทษเมื่อกี้กาดได้นะเอาไหมไม่กาดอยู่ดีอะ
ไม่ไม่ไม่เอาเอ๊ะแต่ว่าอยากกัดนะ
ไม่ทันละ
เอาเดี๋ยวโอ้โคตรเกรียนอ่ะดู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 เขาทำดิ
โทษโทษโทษผมลืมจริงๆมันต้องห้ามถอย
กาดได้อยู่นะ เกินไปละเหลี่ยมเลย
เอาว่า
ใบนี้ก็จะขึ้น
นี่แล้วเดี๋ยวผมให้สับอยู่ดีจะจั่วจั่วจั่วเป็นดออย่างเงี้ย
เอ้ย เกินไปละ
สี่
เข้า
ผ่านเลย
จั่วโอ้ยจั่วที่ มือเท่าไหร่ มือเท่าไหร่
มือเหรอเจ็ด
ไม่ให้เล่นยังไงล่ะ
ปล่อยเลยอย่างเงี้ย มีพลังไม่จะจบ
ยืดต่อไหมล่ะ
ไม่สนใจหรอกนะไม่สนใจหรอกนะ แว่น
เข้า
พลัง ไหวเปล่ากักไหวเปล่า ยังจะเอาไอ้หนึ่ง
ได้ยังไง
เอาไป
เฮ้ยเอาไป มิดไป
พลังไปเลย
จั่วไป
ไหวเปล่ากักไหวเปล่า
ก็มาดิ
ได้ไหม
เฮ้ยมันเอาเว้ยเข้ามาดิ
ได้คอ มาเลย
มันออกไงจั่ว ดูงงอ่ะดูอะไรนะเล่นอะไรอ่ะ
คุณดูงง เล่นอะไรกันครับเล่นอะไรกันครับ
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นอะไรกันครับพี่
อะไรละไม่ละไปละ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ละคนดูเบื่อ
ดูเบื่อ ไงล่ะ สเต็ปถอยตัวเริ่มไง ทำอะไรไม่ได้เลยเคออนเนี่ย
ไม่เป็นไรให้เขาให้เขาไปก่อนครับตาหนึ่ง
อ๋อให้เป็นก่อนตาหนึ่งใช่ไหมแล้วตาหน้า
ตาหน้าก็จะออกอยู่
โอ้โหโหดจริงโหดจริง อือฮึ โอ้โหแข็งแกร่งมากเลยนะ
ตีเทล
ไปเลย
ใบเทพโอ้โห
โอ้ยตายแน่ๆ
ไปเลย
ไปก่อนเปิดสองมาโอ้ ของดี ดีมาก แฮร์รี่สกิล ทอสโซ ว่าใครดีอะ ไม่เอาก่อน มาชาร์จ
ให้เขาไปก่อนเดี๋ยวเธอหน้าก็ไม่ต้องเรียนแล้ว หรือฟาร์มของในโซลก็ได้
อ่าหมดความ เก็บ
เราให้เขาเล่นไปก่อนเดี๋ยวเธอหน้าเขาก็ไม่ได้เล่นแล้ว
เก็บอันนี้ พอตัวเริ่ม โจชาร์จ อยากโดน สิบหกแวนขอหมื่น มาเร็ว ขอได้ไหมขอได้ไหมอ่ะ
มือเท่าไหร่
มือหกอ่ะ
สิบหกเลยเหรอ
มือหกมือหก แต่อันเนี้ยตีสิบหก กดไหม
พลังไงฮิวยังไงล่ะ
เองจะฮิวอีกอ่ะตีสกิลเขาหนึ่ง จบไปไป เกี่ยวนี้ไม่คอได้ไหม
มันก็ไม่ต้องคอย
จะขอไม่ยอมหรอกนะ จชาร์จ
ไม่ยอมหรอกนะ
มาชาร์จมาเข้าตัวเริ่ม สกิล ฮะ ไม่เข้าตัวเริ่มอ๋อไอ้นี่ อันนี้เก็บ คอตัวเริ่มคอ ยัด จั่วชาร์จ แล้วก็สกิลเหมือนเดิมนัด คอคอเก็บ จั่วชาร์จ ตีสองหก ทำไมไม่คออย่างนี้นะเอาไม่ได้เพราะว่าม้ามันนี่แหละ รู้แล้วละ นี่เลย การไหม
มือกี่ใบ
มือตอนนี้มือมีเก้าใบ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะทำอะไรอ่ะ
นิดหนึ่ง
close อย่างนั้นเหรอ
มือเท่าไหร่
เก้า
บอกห้าพันทุกสองใบเป็น
เอ่อ สองหมื่น
ใช่สองหมื่น ส่วนหนึ่งขอมืออีกใบหนึ่ง เอาหมดแล้ว
โหดมากเลยอะทำไม่ได้
สองหกสามหนึ่งเอ่อห้าพันหนึ่ง
ไม่ละสแตนพาว สิบสองครั้ง
อันนี้หกพันเอ้ยสิบหก
สิบแปดพัน บวกสามพัน
เอ้ยมันจะเข้าอีกเหรอ
โหดไง
มามันจั่ว เข้าเดินจั่ว
อันนี้เก็บ เก็บ เก็บเก็บหมดเลย
ไม่น่าปลดล็อก ปลดล็อกมา
เขาหนึ่ง เดี๋ยว เอาไปที่หนึ่งด้วย ไม่เข้าเลย พันเลย แล้วมันยังไม่ถึงเวลาไง ยังไม่ถึงเวลาอะไรไง ยิงไหมยิงทิ้งไหม
ไม่ยิง
ไม่ยิงด้วยโหดมากเลย โหดเหี้ยมสุดสุดชั่วร้ายมาก โหดเหี้ยม
บ้านหนึ่ง เข้ามือแล้วมาล็อกแล้วก็ล็อกตอนนั้นแหละ
ตรงไหน
ตรง
รู้ดีรู้ดีรู้ดี
ตีมันไปเลยสามสิบสาม
มือ
หกใบ ไม่เข้า
มันจะมีโค้ดขึ้นมืออีก
สองหมื่นสอง
แต่ว่านี่คนนี้กันดิ
อ่า
ถอดโซ่ ถอดโซ่ไปดิ ถอดถอดถอด ถอด คอ คอเกสองไม่หนึ่ง ไม่ถอดเรื่องมันไม่มีแถวให้ลง โหดมากโหดมาก
สองเจ็ด อะไร
ไม่ปลดไม่หมดไม่
คุณคุณอะไรคุณมาแล้ว
เห็นว่าผ่านอะไรเงี้ยได้ยินเขาว่าผ่านปุ๊บ นี่เลย อยากโดนใช่ไหมโดนใช่ไหม
อยากโดนละอืม
โดนเลยโหดมากเลย เก็บไปถอดไป บ้า มีไหม คุ้มปะเนี่ยคุ้มปะเนี่ย ชาร์จ คอไม่ได้
น่าเศร้า
ไม่คอหรอกนะจริงๆอ่ะ
ไม่พอหรอกไม้ด้วยผมชอบ
ตีแวน เออไหนอยู่สองใบขอห้าพัน
น่าพัน มือกี่ใบ
ไหนฮะ
อ่ะหงายก่อนหงายก่อน ทำเพก่อน
เก็บไป
เก็บไปไงเก็บไปไง
หนึ่ง
อ๋อมันแกะล็อกได้ใช่ปะ
เก็บล็อกได้เอาเซอร์เคิลหนึ่งใบเอาเซอร์เคิลสองใบ
อ๋อ
โหดไหม
โหดจริงๆเลย
พอแล้ว skill อันนี้ชาร์จคอ skill นี่เก็บ คอชาร์จ คอไหม
ไม่ชาเทพ
ชาร์จ นี้บน โอ้ยของดีทั้งนั้น ตี กันไหม
เท่าไหร่
สองหก อยู่ พลังนี่ อยู่หนึ่ง
skill ไปนี้ skill ไปนี้ก่อนได้ไหม
ไหน
โค้ช
โคไปชี้จะพีจีได้ด้วย ใช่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  ฮะ
หรือต้องเช็คก่อนหรือว่ากดเลย
เอามากาดปุ๊บ
มันบอกทิ้ง
ต้องกดก่อนดิ
กดก่อนนะ
อ่ากดก่อนโทษทีอ่ะ
อ่ะมือมา
แข็งแกร่งอ่ะโหดมากเลย ครับเลย ได้นะ
อืมได้ไหม
ฮิวพลังนี่ แตนพลัง ชิ ออ
เยอะไปแล้ว
แรงมากครั้งนี้ตี
เท่าไหร่
สิบห้า ได้สองสองนี้ยี่ห้า ยี่ห้าบวกไปเก้าพัน ยี่ห้าบวกเก้าเป็นสามสิบสี่บวกอีกเก้าสี่เอ็ดสองขีด
ใคร
อันนี้สิบหกบวกเก้ายี่ห้าสามสิบ สามสิบไป
คิดเดียวใช่ไหม รางวัลนี้
อุ้ย ผมเอาเคาน์เตอร์บัตหนึ่งเก็บ คอมา มาชาร์จมาคอไปหนึ่ง สกิลเก็บ คอมามามาชาร์จมา สิบห้าบวกเก้าเป็น ยี่สิบสี่วัน
ยี่สิบสี่ข้างนี้
อันนี้สิบหกเหมือนอ่ายี่ห้า
ปล่อยดีกว่า
ยี่ห้าวัน
ยี่สิบหก
คอ เก็บเข้าไปคอ ลง ลง คอโซไปหนึ่ง คอไปหนึ่งลงมา ไม่ไม่ไม่ นี่เลย เก็บเข้าไป คอคอ ถอดโซ่ คอ อืม ตีมัน
เท่าไหร่
สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบหกวัน
อีกเท่าไหร่
คราวนี้สิบห้าสิบเจ็ด ยี่สิบหกสามสิบห้า
ข้างนี้ขอเท่าไหร่นะ
ยี่สิบหกสามห้า
ยี่สิบหกอันนี้ สิบหก อืมสอง
สามห้า
ไป อือ
ไงล่ะ ไหนบอกอยากเจอไง เนี่ยโดนมาเลยลุมโดนลุมกระทืบ
มันแค่เริ่มก่อนเฉย